สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูขั้นตอนการอัปเดต Dr. Smart Garage นะครับเวอร์ชัน1.1.0 นะครับ โดยการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ นั่นคือ ขั้นตอนแรกนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์จากมือถือนะครับ หรือคอมของท่านนะครับ จากลิงก์ที่ให้ไปนะครับ จากวิดีโอนี้นะครับ ดาวน์โหลดลงมือถือหรือคอมท่านก็ได้นะครับ หลังจากนั้นลงข้อมูลไปที่ SD card นะครับเอา SD card นะครับ จากตัวด็อกเตอร์นะครับ มาลงในคอมท่านหรือในมือถือนะครับ โดยถ้าเป็นคอมเนี่ยจะต้องมี card reader นะครับ แปลงการ์ดนะครับ เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ถ้าเป็น SD card ตัวเล็กนะครับ ก็สามารถใส่ในมือถือได้เลยนะครับ
หลังจากนั้นนะครับนำ SD card นะครับไปใส่ในช่องของ Dr. Smart Garage นะครับ เพื่อทำการอัปเดตครับ
เริ่มจากถอดตัวยางหุ้มตัวท้ายด็อกเตอร์ออกนะครับ เราจะเห็นช่องใส่ SD card นะครับ ใช้ของแหลมนะครับทิ่ม SD card กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทิ่มออกมานะฮะ เพื่อเอา SD card ตัวเก็บข้อมูลตัวนี้ครับ มาใส่ในซ็อกเก็ตของตัวแปลง SD card นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเอา SD card ใส่แล้วนะครับ ก็ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อ ส่งถ่ายข้อมูลที่ดาวน์โหลดเข้ามาจากลิงก์ที่ผมส่งให้ดาวน์โหลดนะครับ
หลังจากนั้นนะครับคลิกไปที่ลิงก์นะครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์นะครับที่เราฝากไว้จาก Dropbox นะครับ แล้วคลิกดาวน์โหลดไฟล์ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ เข้ามาสู่คอมพิวเตอร์ของเราครับ
เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับที่คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเห็นไฟล์ bin ts นะครับที่เป็น zip นะครับ ให้แตกไฟล์ดับเบิลคลิกแตกไฟล์ครับ แล้วเราจะได้ตัว boot th นะครับ ที่เป็นตัว .bin นะครับ หลังจากนั้นให้ไปลบตัว ข้อมูลที่ SD card ออกก่อนนะครับ ตัว bin th
แล้ว Copy ข้อมูล
ไว้นะครับ เป็นกด copy นะครับ copy ข้อมูลตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อไปใส่แทนข้อมูลเดิมนะครับ แล้วกดวางได้เลยครับนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายข้อมูลเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นไปที่ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ที่ตัว Dr. Smart Garage นะครับ ใส่ SD card เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เตรียมไฟเสียบให้เรียบร้อยนะครับ กดปุ่มโอเคค้างนะครับ แล้วเอาไฟเข้าสู่ระบบครับ เข้าสู่ Dr. Smart Garage ได้เลยครับ นะครับ แล้วเลือกไปที่ภาษาไทยนะครับ เลือกไปที่อัปเดต ซอฟต์แวร์นะครับ กดใช่ นะครับ รอสักครู่ครับ ขณะรอนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็คือเวลาใส่ตัว SD card นะครับ ต้องแน่ใจแล้วนะครับว่าใส่ SD card แน่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายข้อมูลไม่ดีนะครับ หลังจากอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับเวอร์ชันนะครับจะเป็นซอฟต์แวร์จะเป็นเวอร์ชัน 1.1.0 นะครับ อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับ มาดูขั้นตอนการอัปเดตนะครับ Dr. Smart Garage นะครับ ผ่านมือถือกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับ ได้ SD card จากตัว Doctor มาครับ เข้าไปใส่ SD card นะครับ เข้าไปสู่โทรศัพท์มือถือนะครับ ผ่านช่อง SD card นะครับ ในตัวมือถือของลูกค้าเองนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปที่ท้ายคลิปนะครับ มันจะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดลิงก์หรือไฟล์นะครับออกมานะครับ ผ่านลิงก์ Dropbox ของเรานะครับ ใต้คลิปวิดีโอที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับ แล้วเข้าไปเลือก ไฟล์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ ไฟล์ตัวนี้จะถูกเก็บอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดในมือถือของท่านนะครับ ท่านจำเป็นต้องหาไฟล์ดาวน์โหลดให้เจอนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไฟล์ตัวนี้ย้ายไปใส่ใน SD card นะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดได้ส่วนใหญ่นะครับ จะอยู่ในตัวจัดการไฟล์นะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่ไฟล์นะครับ มีไฟล์ของ SD card นะครับ แล้วตัวดาวน์โหลดนะครับ ไป Copy ไฟล์ดาวน์โหลดของทั้ง 2 ตัวนะครับ เพื่อที่เราจะย้ายเข้าไปใส่ในไฟล์ SD card นะครับ ถ้ามีไฟล์อื่นใน SD card นะครับ ลบออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่อที่จะไฟล์นั้นจะทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ
หลังจากนั้นทำตามขั้นตอนที่ 3 ได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ทั้ง 2 ช่องทางนี้ด้วยนะครับ